เราก็บอกว่าอ๋ออันนี้ฝีมือพี่โจถ่ายไว้
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้พี่โจ้มาเป็นกรุ๊ปให้นะครับ
เชฟกระทะแตก
เซฟกระทะแตก เซฟกระทะแตก กระทะแตก
กระทะหัว
กระทะรัว นี่เด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ กดติดตามนะครับ ยอดผู้ติดตามผมขึ้นมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆพี่น้องแม่ๆป้าๆทุกท่านเด้อ มาดู ที่พี่โจเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ป กรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปบ่
เชฟกระทะแตก
เชฟกระทะแตกนะครับ ทอดปีกไก่ เพิ่นทอดเด้อ เรื่องผัดทอดผมยังไม่ถนัดนะครับ
ต่อไปก็
เคาะ โคกอีกนี่นะครับ อันนี้หม้อหุงข้าวใครพี่โจ้
พี่นิดเอื้อมพรครับ
อันนี้พี่นิดเอื้อมพรนะครับ ส่งมาให้นะครับ แล้วก็มี แทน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  ผ้าพันคอแบบ นี้ครับ สวยมากครับ สวยถักเองนะครับนี่ แบบถักเองนะ แล้วก็มี แป้ง มีน้ำหอมนะครับ เยอะมากครับขอบคุณมากๆครับพี่นิดเอื้อมพรนะครับ สวยเด้อครับ สวย บ้านจะรกหน่อยนะครับ บ้าน ชายโสดนะครับ ชายโสดโสดบ่ นี่นะครับ แล้วก็หม้อหุงข้าวนะครับขอบคุณมากๆครับนี่ มาดูพี่โจ้เด้อ ผัดหมูใส่อะไรครับ
ผัดกะเพราหมูครับ
ใส่อะไร
ใส่กระทะ
อ๋อใส่กระทะ
พอสุกก็เสร็จใส่ปาก
เออ
ชุน น้ำมันหอยน้ำมันหอยสักนิดนึงนะครับ
ใส่น้ำมันหอย
น้ำมันหอยสักนิดนึง
หอยอะไรครับ
หอยแมงภู่
โอ้หอยแมงภู่ ไม่เปิดฝามันจะลงวะ
ลืมนึกว่าเปิดแล้ว
นี่เป็นครัวเลยจะย้ายออกนะครับครัวเดี๋ยวก็ยัง
นิดนึง นะฮะ
ถ้าเป็นผัดเป็นทอดเนี่ยผมไม่ถนัดครับ
อันสักนิดนึง
ทำเค็มๆบ่ กินได้เยอะ
ถ้าใส่มากก็เค็ม
เค็มน้อยหรือเค็มมาก
เค็มน้อยเค็มมาก
นี่เป็นกลุกนะครับกลุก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 เลย โชว์ฝีมือเองครับวันนี้ ผมรอทานอย่างเดียวครับ
น้ำล้างครกหน่อยนะฮะสูตรโบราณครับ
สูตรโบราณ
สูตรแม่ผมเอง
วันนี้เราจะได้ทานฝีมือพี่โจ้เด้อครับ
ก็ ผงนัว
ผงนัวครับ โอ้
อ่ะพอ
โอ้ ผมยิ่งไม่มีเลย เพราะผมนี่แต่ของพี่ยิ่งดกขึ้นดกขึ้น
ผงนัวนะฮะผงนัว
เขาเอิ้นว่าแป้งนัว ชิมแล้ว
เรามีน้ำตาลไหม
มีนะครับ
ไหน
กระปุกนั่นนะครับน้ำตาลนะ
น้ำตาลเหรอ
ใช่ ไม่ใช่แป้งนัวเด้อ
ผมก็จะ เนี่ยแบบนี้ฮะ
อ่า
นี่คือ
ต้องอย่างนี้พี่ นี่นี่นี่เออเออ ย้อยศอก
เดี๋ยวมันจะหก
ย้อยศอก ผมเริ่มจะจามแล้วครับ
โอเคพี่
โอเคแล้วบอก
ตามด้วย
ผักอีตู่
กะเพรา
โอกะเพรา
กะเพราครับพี่
กุ๊กของเราครับ
ทำกินเป็นอยู่นะ ทำกับข้าวเป็นอยู่นะครับ
อืม
มันก็โป๊กเป๊กอย่างเงี้ยพี่อร่อย
อืม
โอเค ปึ๊บ ปิดแก๊ส
ปึ๊บ เขียน
เดี๋ยวมาลองชิมดูฮะ ว่า จะกินได้หรือไม่ได้ <laughs> จริงๆมันต้องมีซีอิ๊วหวานนิดนึงเพราะว่าเนื้อหมูจะได้ไม่ขาว
โอ้
อันนี้มันไม่มีเราไม่มีซีอิ๊วขาวเอ้ยซีอิ๊วหวานก็เลย
แล้วมีแต่ซีอิ๊วเค็ม
ใช่
<laughs> เคาะอีก
อ่ะ
นะ
เรียบร้อยครับวันนี้มีสองเมนู
อืม
สองเมนูฮะ
นี่
นี่หม้อข้าวก็
ก็รอหม้อข้าวก่อน
ของพี่นิดเอื้อมพรแกส่งมาให้
อืม
แล้วหุงเอง ดูข้าวสวยมาก
สวยครับ
ข้าวสวยมาก
โอ้สวย เดี๋ยว
เสร็จแล้วครับกับข้าวมื้อเย็น
ขออนุญาตมือจับ นิ่มนิ่มนิ่ม
กับข้าวมื้อเย็นเสร็จแล้วฮะ
หม้อนี้สะดวกสบาย
กับข้าวมื้อเย็นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว มันแช่ดังนะจีจามแล้ว มันจีจามแล้ว
เดี๋ยว
พริกข้าวดัง สวัสดี FC ทุกท่านครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเด้อครับขอบคุณหลายๆครับยอดผู้ติดตามผมขึ้นทุกวันนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่แม่ๆพี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ ช่วยสนับสนุนนะครับ ถ้าพูดภาษากลางนี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ก็จะพยายามให้ พูดให้ชัดนะครับ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆพี่ๆป้าๆทุกท่านเด้อ ที่ ยอดซับผมขึ้นทุกวันนะครับ วันนี้ก็ขับรถทั้งวันก็พาแม่ ไปเที่ยวไปซื้อของนะครับแม่เขาก็ซื้อ หลายอย่าง <laughs> ก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ซื้อ มีพี่ ตุ๊กตานะครับ ให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้แอดมินแล้วก็มี พ่อแบมแม่แบม แม่แหลม แล้วก็แอดมินผม3คน จ้าง2มา3คุ้มไหม <laughs> คนนึง ยังเด็กๆอยู่นะครับ แม่พี่ตุ๊กตาเขา ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ผมกลัวมัน มาถึงแล้วมัน เส้นมันจะอืดกว่าผมซื้อเขาเรียกว่าอะไรพี่โจ้
ไส้กรอกทดลอง
ไส้กรอก คนละถุงนะครับไส้กรอกคนละถุงเด้อครับ ไส้กรอกคนละถุง
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณพี่ตุ๊กตาเด้อครับ ที่ สนับสนุน ค่าก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ซื้อให้แอดมินผมด้วยนะครับแอดมินมือใหม่ กำลังฝึกงาน พี่โจสอนนะครับ ขอบคุณเด้อครับขอบคุณพี่เด้อครับ เดี๋ยวมาดูที่พี่เขา ทำ อาการไปไหน โอ้อยู่นี่เนาะ วาซาบิของแม่ครับเก็บอยู่บ้านไปส่งแม่แล้วก็เก็บเอา 4-5 ก้านครับ นี่พี่โจทำเป็นแต่แซ่บอยู่ครับ เป็นแต่แซ่บ
อันนี้ขาดไม่ได้
พี่เอามากินกับเจียวปลาแดก กินกับผัด
อันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย
โอ้กินกับวาซาบิ
ครับผักแจ่วปลาแดกก็กินกับ
ครับ
ผักวาซาบิเฮา
เป็นแต่แซ่บอยู่ครับ เดี๋ยวผมยังไม่หิวครับเดี๋ยวพี่กินก่อน เดี๋ยวพ่อแบมมาอยู่
อืม
พ่อแบมจะมากิน มาทานข้าวด้วยอยู่ครับโทรหาแล้วแกอยู่คอกวัวอยู่ครับ ผมจะจาม ขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ ทำให้ยอดซับผมยอดผู้ติดตามผมขึ้นทุกวันครับ ตอนนี้ก็เกือบ 15,000แล้วนะครับขอบคุณพี่ๆ FC แล้วก็ป้าๆแม่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วย ครับผมคลิปนี้ทำไว้เท่านี้แล้วครับ แล้วก็ขอบคุณ แอดมินทุกท่านนะครับมัดรวมครับไม่ได้เอ่ยชื่อทุกท่านเลยครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ทำมาเท่านี้เจอกันตอนเย็นครับ ไลฟ์สดขายของครับสวัสดีครับ